ชื่อวงมากๆนะครับชื่อวงว่า FineMeUnderPalm จากโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างจังหวัดพังงา เชิญตรงกลางเลยครับลูก
สวัสดีค่ะ
นี่ ชื่อวงนะ
มาเดี่ยว
ต้องถามคอนเซปต์กันก่อนเลยนะครับยังไงครับเชิญฮะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชยนันท์คงสงค่ะ เป็นนักร้องนำวง FineMeUnderPalm โรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้าง จังหวัดพังงาค่ะ และสำหรับบทเพลงแต่งนะคะ ก็มีชื่อว่า Anti Corruption ค่ะ ซึ่งมีแนวคิดมาจากการเห็นการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันมาทุกยุคทุกสมัย ซึ่งไม่ว่าจะรณรงค์มากแค่ไหน พยายามให้คนเลิกโกงอย่างไร แต่ก็ยังมีข่าวที่เกี่ยวกับการทุจริตออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ หนูจึงคิดว่าการรณรงค์ที่ดีอาจจะไม่ใช่การที่อยากจะให้คนนู้นเป็นอย่างนั้น หรือคนนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้ามองกลับกันมันอาจจะต้องเป็นหนู พวกเราและทุกๆคนต่างหากค่ะ ที่จะต้องรณรงค์และเข้มแข็งในการต่อต้านทุจริต และถ้ามีคนที่ไม่ทุจริตเพิ่มมากขึ้น เราก็จะมีเมล็ดพันธุ์ดีๆให้กับผืนแผ่นดินไทยมากมายค่ะ ในส่วนของเนื้อเพลงก็จะมีประโยคที่ว่าไม่ชอบแบบไหนอย่าโตไปเป็นแบบนั้น และโลกจะน่าอยู่จำเอาไว้จะเปลี่ยนอะไรต้องเริ่มจากตัวเรา หนูคิดว่าเป็นสองประโยคที่ให้คำนิยามกับเพลงนี้ เยอะสุดๆเลยค่ะ และในส่วนของท่อนแรป ที่พูดถึงวิชาต้านทุจริต มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวหนูทำให้หนูมี inner ในการแต่งเพลงนี้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห พูดซะอยากฟังเลยค่ะคุณเต้ยแต่งเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็แต่งกันกับพี่ๆในวง แล้วก็มีคุณครูเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ขอถามได้ไหม น้องยังเด็กหญิงอยู่เลย อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 13 ปีค่ะ
โอ้ my god
13 ปีโอ้
โอเค เดี๋ยวให้น้องไปเตรียมตัวดีกว่าค่ะ เพราะว่าดิฉันอยากฟังเพลงของน้องๆแล้วเชิญค่ะ
ใช่ครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งวงนะเรารอติดตามกันดูนะครับ13 ปีนะผมยังเล่นลูกแก้วอยู่เลย
กำลังจะถามเลยค่ะว่าทำอะไรอยู่ไม่น่าบอกเลย
นะฮะเอาละนี่เป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่เชื่อว่าทุกท่านน่าจะอยากติดตามแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับวง FineMeUnderPalm จากโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างจังหวัดพังงาครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวง FineMeUnderPalm จากโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้าง จังหวัดพังงา และสำหรับบทเพลงที่ใช้ประกวดในวันนี้ เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า Anti Corruption ก็น่าสนใจว่าทำอะไรโปร่งใส ก็น่าฟัง เรื่องซื่อสัตย์บัญญัติไว้ เป็นคุณธรรมแต่เคยทำกันได้ไหม ที่พูดมาถึงวันที่ฉันต้องเรียนรู้ให้เข้าใจเงินทองเท่าไรมันโปร่งใสอย่าไปจับมันเรื่องพันอย่างนี้อย่าคาดหวังเกิดจากผู้ใดย้ำตัวเองไว้ ไม่ชอบแบบไหนอย่าตกไปเป็นแบบนั้นห้ามใจไว้ก่อนอาจจะได้มาง่ายได้ ไม่นานก็ตายที่เป็นพระกันสักคน ด้วยมือของเราจะหยุดยั้งคนโกง โลกจะน่าอยู่จำเอาไว้ จะดีอะไรต้องเริ่มจากตัวของเรา สอนเด็กให้โตไปไม่โกแต่ถามหน่อยว่าพี่จะเลิกโกกี่โมงอะดูเป็นเด็กก็ไม่อยากจะโยงพอถูกมันโบงก็เครียดจัดลงอะด้วยวิชาต้านทุจริตครูสอนให้รู้สิ่งที่ถูกจะผิดจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ทุจริตก็ผิดอย่าได้จริต Let's sing this song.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  Let's sing this song ทุกคน Let's sing this song ไม่ได้ยิน Let's sing this song. Let's sing this ถึงวันที่ฉันต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ ย้ำตัวเองไว้ ไม่ชอบแบบไหนอย่าต้องไปเป็นแบบนั้น ห้ามใจไว้ก่อน อาจจะได้มาง่ายได้ ไม่นานก็ตาย ทิ้งเป็นลางๆได้สักคน ด้วยมือของเราจะหยุดยั้งคนโกง โลกจะน่าอยู่จำไว้ จะเปลี่ยนอะไรต้องเริ่มที่ตัวของเรา ขอบคุณค่ะ